สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้เราอยู่กับทีมงาน6ล้อดั้มกรีนนะครับผมนำโดยตะตุงครับ ทีมงานตะตุง เปิดประตูมาก็จะเจอกับ เสียมิมครับ เสียมิมล้อเหล็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันเอ่ย เขานั่งคุยกันอยู่ อ้าวน้องมิ่งก็มานู่นแล้วครับ สวัสดีครับ สาวมิ่ง สาวมิ่งก็มา เนี่ยรถเขาทำงานอยู่ฝั่งนี้ โอ้โหเขาตักอะไรเอ่ย ตักอะไรเอ่ย ไปดูกันหน่อย ขุดคลองครับขุดคลอง ขุดคลอง โอ้โหนี่อย่างลึกเลย คลองเดิมนี่อยู่ใต้ท้องรถแมคโครนะครับ คลองเดิมเล็กๆ ทีมงานตะตุง มาล่อซะใหญ่เลยครับ พิกัดนะครับที่สายโทหนึ่งครับ อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งก็อยู่ติด กับบ่อดินของทีมงานโทหนึ่ง ออมทรัพย์อิงอุ่นนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับ นี่หลังต้นไม้เนี่ย บ่อดินที่ทีมงานโทหนึ่งมาขุด อยู่ใกล้ๆกับบ้านเสียตินนี่แหละครับ ยายวุ้นเส้นลงมาแล้วครับ เป็นยัง
เงียว
ฮะ
เงียว
บ่เงี้ยว พูดเลย
โอ้ยบ่มีหมองเงียว
โอ้ไปว่าได้ดอกกระท่อมหลาย พุ่นลงไปในสาง ไปลงไปในสางน้อยนั่นไป คลิปนี้ก็หลังจากที่เรา กลับมาจากบ้านถนนชัยนะครับบ้านสาวนุ่นน้ำซิ่ง เราก็มาเก็บภาพที่กอการยางหรือว่าปาหำที่อำเภอพนมดงรักสุรินทร์ แล้วก็ล่วงเลยมาจนถึงทีมงานหกล้อดั้มกรีน นะครับบ้านกวดบุรีรัมย์ จากนั้นนะครับหลังจากจบนี้ ผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับไปทัวร์ต่อ แถวแถวอำเภอประโคนชัย นะครับพอออกจากประโคนชัยก็เข้าอำเภอกระสังต่อพระพาชัยก่อนพระพาชัยกระสัง ไปหาทีมงานโทหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปหาทีมงานเสียสงการอยู่อำเภอสตึก พอออกจากทีมงานเสียสงการแล้ว นะครับเราก็จะไปที่นู่นเลย บ่อดินของเจ้ายอดอัศวิน อยู่ที่บ้านพิมาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งนับจากนี้ไปเราก็จะทัวร์อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ ขุดคลองสวยๆนะครับ คันแรกผ่านไปล็อกกี้สีเขียว คันที่สองครับ สีเหลืองมาแล้ว เจ้าหน้ายักษ์สุดหล่อ เหี่ยวไป คือบ่ไปคือบ่ลงไปเหี่ยว ปวดขี้ก็ขี้เลย เอาเซลฟี่อีก ปวดขี้แต่มายืนเซลฟี่ ฮะ ปวดขี้น้ำ สาวมิ่งเข้ามาจากไหนเอ่ย ในรถมีเด็กบ่
ไม่ค่ะ มีพี่เตอร์อยู่ค่ะ
ใน บ่นึกว่าในรถมีเด็ก
ค่ะ <laughs>
<laughs>
ไม่มีค่ะไม่มี
น้องมิ่งมาจากไหนล่ะ
เพิ่งออกมานี่แหละค่ะ ออกมาจากบ้านมานี่แหละ
อ๋อ นึกว่าไปทัวร์มาแล้ว
ยังค่ะ
รถเปล่ามาจอดรอนะครับ นี่ก็เป็นที่พัก นะครับ อยู่ในสวนยางเลย เทรลเลอร์จอดอยู่ฝั่งนู้น ถังนงถังน้ำอุปกรณ์ เตาแก๊ส ทางเข้าทางออกอยู่ เส้นทางเดียวกันนะครับที่ ทีมงานโทรหนึ่งมาวิ่งอยู่ นะครับตอนนั้นเนี่ย วุ้นเส้นปวดขี้แล้วโอ้ย กำลังจะถ่ายคลิปมันๆเลย บอกให้พาไปขี้ก่อน ซึ่งที่เทนะครับอยู่บริเวณปากทางนะ ปากทางเข้าบ้าน บ้านโทหนึ่ง บ้านโทหนึ่งเหนือนะครับ เลยบ้านเสียตินไปปากทางพอดี ที่เทอยู่ขวามือเลยถ้าออกไปจากนี่ แต่ถ้าเข้าปากทางมาอยู่ซ้ายมือ อยู่ตรงซุ้มประตูพอดีครับ ก็หลังจากเจ้าหน้ายักษ์นะครับ ออกไปนี่เราก็จะปิดท้ายกันตรงนี้ครับ เอาละปล่อยตัวครับ จวดแล้ว ไปแล้ว คันหนึ่งออก คันหนึ่งเข้า คันหนึ่งเข้า คันหนึ่งออก น้องมิ่งดัมซิ่ง สติกเกอร์ส่วนมากที่จะแปะอยู่ตามรถเนี่ยก็จะ เป็นสติกเกอร์ ช่อง YouTube แล้วครับ มิ่มล้อเหล็ก นะครับ ชื่อข้างบน เสียมิ่มอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาวุ้นเส้นนะครับ ไปเข้าห้องน้ำก่อนบ่ไหวแล้วว่าสันว่า เฮ้ยมาอยากจะทำขี่น้ำเงี้ยวเลยเนาะตับออกจากขวาซะพ่อ นะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ